เย้ โอ้ยกล้องจะตก สวัสดีค่ะพบกับราย Kawpoon fun Channel วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์ในบ้านเรากัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะอธิบาย เอ่อ สัตว์แต่ละตัวในบ้านเรากันก่อนเลย มา เราจะเล่าตั้งแต่เท่าที่เราจำได้นะ ก็คือตอนแรกเลยอะเราเลี้ยงปอมอยู่สองตัว ชื่อโดนัท โดนัทกับเบลนี่ แล้วอยู่มา อยู่มาวันหนึ่งอะแล้วก็แบบโอ๊ยเบื่อแล้วว่าหมาสองตัวนี้อยู่กับเรามาตั้งแบบมันมาตั้งแต่เกิดอะแล้วก็ไม่รู้แหละ ก็คืออยู่มานานจนจำไม่ได้แล้วว่ามันมาตอนไหน เราก็เลยบอกพ่อว่าหนูอยากได้หมาตัวใหม่ ก็บอกแล้วบอกอีกพ่อก็ไม่ซื้อมาสักทีแล้วก็แบบแล้วคราวที่เป็นเด็กก็เออเดี๋ยวพ่อซื้อมาเดี๋ยวพ่อซื้อมา ถ้าเกิดเป็นตอนโตก็โอ๊ยพ่อโกหกแหละ แต่คือสุดท้ายพ่อก็ซื้อมาแต่รอมายาวนานมาก กว่าจะซื้อมาพอพ่อซื้อมาแล้วรีบวิ่งไปดูที่กรงเลย แต่ปรากฏว่ามันอยู่อีกกรงนึงก็วิ่งอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวดำๆน่ารักมาก ตั้งชื่อว่าโค้กกับเป๊ปซี่ คือทีเนี้ยไอ้โดนัทกับเบลนี่โค้กเป๊ปซี่ไม่ถูกกันเลย มันไม่ถูกกันเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆ ทีเนี้ยโค้กกับเป๊ปซี่ด้วยความที่เป็นหมาพันธุ์ใหญ่แล้วเวเลอร์ก็โตอย่างไวโดนัทเบลนี่ก็โตแต่ตัวก็เจ็ดเล็กนิดเดียว พันธุ์ปอมอ่ะเออก็ทุกครั้งก็ปล่อยพร้อมกันนะ แล้วก็พันธุ์ปอมอ่ะ วิ่งไปอยู่ใต้รถทุกวัน ส่วนไอ้รอตไวเลอร์มันก็เห่าเห่าเห่าใส่ อยู่มาวันหนึ่งเบลนี่ตายเพราะเห็บหมัดเยอะมาก ทีนี้พอตายก็เอาไปฝังหลังบ้าน โดนัทก็อยู่ตัวเดียวเหงาๆ แล้วก็แบบใช้ชีวิตไปหลบใต้รถทุกวันทุกวันตอนที่ปล่อยอ่ะ ทีเนี้ย ทีเนี้ยอาโกอ่ะที่อยู่กรุงเทพก็จะมาแล้วก็บอกว่าจะพาโดนัทไปอยู่กรุงเทพแล้วก็แบบไม่เชื่อเพราะว่าพูดแบบนี้บ่อยมาก แต่ก็ไม่ได้พาไปกรุงเทพ สรุปก็โดนพาไปกรุงเทพ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดโดนพาไปกรุงเทพ ทีเนี้ยก็ไม่คิดอะไร เพราะเรายังเหลือโค้กกับเป๊ปซี่ แล้วจู่ๆวันหนึ่งเป๊ปซี่ดันไปกัดคางคก ตายคาปาก คางคกตายคาปากเป๊ปซี่อ่ะ นั่นแหละ ทีเนี้ยก็เหลือ เหลือแต่โค้กอยู่ตัวเดียวนะ คือด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ไม่คิดอะไร แต่ถ้าเกิดโตมาเราหลอนแน่นอนอ่ะ คือสภาพตายอ่ะ สภาพตายเอาผ้ามาห่อคือ มันแบบเอ้ยน่ากลัว อยู่คนเดียวด้วยตอนเนี้ยโอ้ย ก็มาต่อกันเลย โค้กปัจจุบันก็ยังอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็แบบเลี้ยงไป อ่า แล้วก็ซื้อหมามาหนึ่งตัว ชื่อ เอ่อ อะไรนะ โทบี้ ยังอยู่ ยังอยู่ ก็ไม่ให้เลี้ยงกับร็อตไวเลอร์ เพราะว่ากลัวโดนกัด ทีเนี้ยสักพักหนึ่งก็ซื้อกาแฟมา ไม่ใช่กาแฟแบบดื่มนะ หมาที่ชื่อว่ากาแฟ อืม ซึ่งน่ารัก น่ารัก ชอบน้องมาก น้องน่ารักนะ ทีเนี้ย เราก็เลี้ยงโทบี้กับกาแฟอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่งมันเดินเข้าไปในกรงร็อตไวเลอร์ แล้วก็โดนกัดตาย แช่งบ้าแล้ว มันอยู่ด้วยกันได้ไม่โดนกัด มันก็นั่นแหละ ก็พ่อก็จับเข้าไปอยู่ด้วยกันเลย <laughs> ทีเนี้ยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กาแฟอ่ะโดนโค้กกัด แต่โทบี้อ่ะไม่โดน ทีนี้ก็เลยเอากาแฟเนี่ยแยกออกมาไว้นอกกรง อืม แล้วโทบี้กับโค้กก็อยู่ด้วยกันสองตัว แล้วคือเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้อะ วันหนึ่งที่เราต้องไปหาหมอที่กรุงเทพ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะ เราอะเป็นโรคหลายโรคอยู่อะ มันไม่เชิงโรคหรอก แต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบเด็กๆเขาเป็นกันได้ คนแก่ก็เป็น อืม นั่นแหละ ก็ ก็คือเห็นวันนั้นอะที่เราจะไปกรุงเทพ ไปหาหมอที่กรุงเทพอะ ตื่นมาแบบเช้าแบบประมาณตีสี่ตีห้า คือดันเห็นกองอ้วก แบบกองเบ้อเร่อเลย ใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยด้วยนะคะ กองแบบกองใหญ่มาก ก็ประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิดสามกอง แต่จะมีกองหนึ่งอะที่มันใหญ่สุดอะ คือมันจำแบบจำได้แม่นเลยอะ แล้วก็ว่าเออ เป็นโค้กแหละ กองใหญ่ขนาดนั้นน่ะ แล้วก็แบบเออไม่คิดอะไรเพราะโค้กมันแข็งแรง ผ่านอะไรผ่านการเป็นขี้เรื้อน การเป็นอะไรมาหลายอย่างแล้วรอดมาหมดเลย เจอคางคกก็ไม่กัด เออ แล้วก็อืม ไม่คิดอะไร แต่พอตอนกลางวันอะ พ่อก็โทรมาหาแม่แล้วบอกว่า กาแฟตายแล้ว คือตอนนั้นน่ะ ตกใจมาก ตกใจสักพักนึงแล้วก็แบบทำเป็นงอแงแบบซื้อหมาตัวใหม่ให้หน่อยแม่ก็แบบหัวเราะเฮ้อๆแล้วก็ไม่ซื้อให้อ่ะ จนผ่านมานานเลี้ยงโค้กกับโทบี้มานานมาก ไปไปเจอที่เทอร์มินอลครั้งหนึ่ง เจอ เฮ้ย น้องหมาพันธุ์ปอม อีกแล้ว เจอน้องหมาพันธุ์ปอม ซื้อมา แล้วน้องสาวเราก็อยากให้มันชื่ออะไร อะไรชี้ชี้อะไรชี้สักอย่างก็ได้ ก็เลยตั้งชื่อให้ว่านิชิน่ารักมาก ชื่อน่ารักมาก แต่ว่าเป็นตัวผู้นิชิ หน้าตาน่ารักนะ น่ารัก เหมือนคนเลี้ยง แต่นิสัย ไม่เหมือนเลย ดื้อที่สุดในโลก แหมฟันขาว ดื้อมาก แล้วคือ โอ้โห กัด กัดคนน่ะ อืม ก็ เราก็เคยมีช่วงที่เราแบบโมโหหมา ช่วงที่มันกัดอาโกเราอะ อ่ากัดทำไมก็ไม่รู้ กัดตรงจมูกเล็บเลือดออกอะ น่ากลัว ก็คือสงสัยอยู่ว่าเป็นหมาแวมไพร์หรือเปล่า คงไม่ใช่หรอกเนาะ ทีนี้เราก็เลี้ยง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ แถมอีกอย่างหนึ่งซื้อเต่ามาเพิ่มสองตัวน้ำเพชรน้ำพลอย ตั้งชื่อให้ละ แล้วเราไปดูกันเลย เริ่มที่สองตัวนี้ก่อนเลยเอ้ย แฮปปี้เนาะโค้ก อันนี้โค้กนะ ส่วนข้างล่างโทบี้ เป็นไง น่ารัก โห happy happy อย่างนี้ต้องให้ขนมแล้ว อืม เดี๋ยวแบ่งก่อน อ่า โค้กหนึ่งชิ้น อ่ะ เงียบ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  โทบี้หนึ่งชิ้น เงียบเงียบเงียบ อะไรแล้ว เดี๋ยวมาต่อที่ เอ่อโทเออไม่ใช่โทบี้ นิชิ ส่วนนี้เลยนิชิมานี่ เอาเป็นอะไรอ่ะ I love you เงี้ยว โอ้โห มาหลบอยู่ นี่ เดี๋ยวไปต่อที่เตา นี่นะให้ดูอันนี้ของเล่นนิชิ ไม่ไปนะไม่ไป ส่วนนี้คือเต่าว้าย วิ่งเร็ว เต่าญี่ปุ่นวิ่งเร็ว อันนี้น้ำเพชร อืม ส่วนนี้ น้ำพลอย โอ้โห น้ำพลอยนี่คือแบบ วิ่งเร็วมาก เร็วเกิน ส่วนตัวเนี้ยจะสตันหน่อย จะนิ่งๆ ส่วนตัวเนี้ย มีหินลอยด้วย แต่ว่าไม่ใส่เพราะว่าหินลอยมันลอก ส่วนนี้อาหารเต่า เต่ากินเก่ง แต่หมาเนี่ย ดู เหลืออาหารเต็มชาม ก็ใครชอบการรีวิว สัตว์เลี้ยงครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันต่อคลิปหน้า